สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้ได้ปลาสี่ร้อยกว่า ถ่ายพี่น้องเอ้ยนี่ ได้ทำการเสร็จเป็นลมเป็นคลื่นคลื่นใหญ่ลมแข็ง เออ ก็วางอยู่เนาะ ได้ปลาสี่ร้อยกว่าถ่ายสี่ร้อยกว่า ลำก็ยังวางอยู่ นี่ปลาอย่างนี้ก็กิโลสองร้อยสี่สิบกว่าบาท แต่ว่าปลาเราไม่ได้ส่งในประเทศไทยเราส่งประเทศนอก เออเราไม่ส่งในประเทศไทยเลยปลาเนี่ยเราส่งนอกทั้งเพ ส่งแถวมาเลอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนจีนไต้หวันไปทางนั้น โน่เพื่อนกำลัง กำลังลากใต้เพื่อนเดี๋ยวลากใต้เพื่อนเดี๋ยวโน่ลมตีคลื่นตรงลิงงลิงงลิงงังงวงงังหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ภายในประเทศงานก็มาลากใต้เพื่อนอยู่ลมมันตีเข้าไป มันทับตัวมันทับลม ลมแข็งคลื่นแข็งวันนี้ คลื่นย่อยลมแข็งเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสาวเชือกกันไอ้รี่มาอยู่หัวเรือไปสาวเชือกกันนั่น
มายังมาเอา
สาวเชือกเลยนั่นในเชือกเขาได้ถ่าย
มายัง
กำลังโน่อวนเขาพันกันอยู่ด้วย อวนพันอวนพันอวนพันกำลัง ลมมันแข็งคลื่นมันตบอวนก็ใส่หัวเรือเต็มไปหมดแล้วเนะ เราก็ได้ไม่มากนะ
จะให้หน้าที่รับรอง ลงนั่งวง
อวนนี่นี่สาวอวนนะ ขึ้นใหญ่ ดึงอวนสาวเรือให้อยู่
คน ทำคนมันมาม่าไอ้นั่นเลยมาม่าเดี๋ยวเลี้ยง
<laughs>
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา ได้เลยได้เลย เร็ว ได้กี่มันเลย
สาวอวนอยู่
มาประมาณเลย
คลื่นมันใหญ่กำลังซักผ้าลากเข้าเยอะๆเด้อ จัดลำ
ท้ายท้ายท้าย
ขอสวัสดีมาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ สวัสดีครับ